แล้ววันนี้พี่ได้หลักฐานอะไรที่พี่ต้นอ้อเอามาให้พี่บ้างหมายถึงว่าที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอ่ะ
มันก็เป็นเรื่องพวกนักการเมืองอะไรที่บีบบังคับเขาอะไรต่างบังคับไปขอโทษบ้างบังคับไปแจ้งความบ้างบังคับให้หายไปบ้างอะไรต่างไม่ให้พูดไม่อะไรบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ยแสดงว่ามีมูลดี
ไม่ใช่มีมูลมีหลักฐาน
มีหลักฐานว่า
ว่าเขาโดนบังคับนู่นบังคับนี่อะไรต่าง
เขาโดนบังคับอะไรพี่เด
ก็บอกไม่ได้หรอก เดี๋ยวรอเวลาก่อนเดี๋ยวก็สูญหายไปเธอรับผิดชอบไหม
พี่เดค่ะพี่รับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนนะ
ถามพี่เดจัดพี่เดต้องระวังนะคนนี้ไว้ใจไม่ได้
ไม่ใช่ไม่มีคนเป็นแบบนี้เลยรสลินเป็นคนตรงที่สุดในโลกแล้ว
เป็นคนน่ากลัวมาก
ปุ้ยอยากจะโทรหาพี่ปุ้ยจะโทรหาพี่
ห้ามบอกนะอย่าบอกเธอนะ เป็นคนเจ้าเล่ห์
เด ปุ้ยจะหลอกปุ้ยจะโทรหาปุ้ยจะโทรหาพี่ off record เรื่องปุ้ย พอพี่ทำให้หลายคนแล้วพี่จะทำให้ปุ้ยอีกคนหนึ่งไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
อย่าบอกนะครับ กำลังโดนล้วงความลับอยู่
ไม่มีใครทำเป็นแบบนี้เลยพี่เดมั่วแล้ว ถ้าโดนนักการเมืองขู่แบบนี้แปลว่านักการเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องจริงใช่ปะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
พี่เดว่าปุ้ยโซมไหมวันนี้ปุ้ยเพิ่งสระผมเสร็จเนี่ยผมปุ้ยยังเปียกอยู่เลย
สวยเสมอ
โอ้ย ผมยังเปียกอยู่เลยเนี่ย พี่เดย์อ่ะสรุปชัดๆเลยว่าพี่จะเป็นทนายให้กับพี่ต้นอ้อไหม
โอ้ยังเราเป็นแค่พี่ชายก็พอแล้วอย่าเป็นเยอะเลยรักษายาก
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นพี่ชายของเธอบอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุดใช่ไหม
เราก็ดูแลน้องเขาในภาวะแบบนี้ใครจะดูแลเขาอ่ะทุกคนก็หนีหมดกระโดดหนีไหม
งั้นปุ้ยสรุปว่าหนึ่งพี่ยังไม่ได้เป็นทนายณตอนนี้ณตอนนี้เป็นแค่พี่ชายที่เป็นห่วงน้อง
เออ
ประเด็นที่สองคือวันนี้คุณนายแม่ปุ๊กกี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของต้นอ้อเลยแต่สิ่งที่ต้นอ้อกลัวคือนักการเมืองคนหนึ่งหรือสองคน
ใช่ นักการเมือง ใช่ ใช่
ที่ขู่เขาไม่ให้ออกมาเปิดประเด็น
ใช่ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็แค่อยากมีแสงมีอะไรแค่นั้นไม่มีอะไร
มันคือประเด็นรองไปเลยแต่ประเด็นหลักคือนักการ
ทำเพื่อชาติทำเพื่อตัวเองอยากจะโดดเด่นขึ้นมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แต่ประเด็นคือนักการเมืองคนหนึ่งที่ออกมาขู่ต้นอ้อถูกไหม
หลายคน
หลายคน
ในพรรคการเมืองใหญ่
ในพรรคการเมืองใหญ่
ครับไม่ใช่พรรคการเมือง
ขู่ว่าอะไร
นะ
ขู่ว่าอะไรคะ
กลัวความจริง
กลัวความจริงความจริงคืออะไร
ต้นออกก็ต้องรู้ความจริงเลย
เช็คเชฟ
รสลินเมาแล้วมั้งพี่เดย์ต้องระวัง
เมาอะไรคะกินน้ำชาน้ำเก๊กฮวย โอ้ยอันนี้เรื่องใหญ่กว่าเรื่องคุณนายแม่มาเปิดนะพี่เดย์พูดจริง
อืม
นักการเมืองหลายคนของสังกัดพรรคการเมืองใหญ่
อืม
ขู่ต้นอ้อเป็นหนึ่งต้นอ้อเป็นหนึ่งก็เลยไม่กล้าที่จะมาเปิดและไม่กล้าที่จะไปออกรายการโหนกระแสถูกไหม
อืม ครับ อืม อืม
เฮ้ยมีแต่คนบอกว่าเป็นห่วงพี่ต้นอ้อ รู้แล้วเหยียบไว้นะทุกคน
อืม
รู้แล้วเหยียบไว้นะ
อย่าเหยียบมากเดี๋ยวแบน
<laughs> คิดได้ไง
คนมันเหยียบเยอะแล้วคือทุกวันนี้ก็กระโดดหนีกันหมดเห็นไหม ต้นอ้อเป็นอย่างนี้ไปกระโดดหนีหมดนะ
เขา ไม่ต้องลงรายละเอียดแต่ที่อยากจะรู้คือประเด็นไหนที่เขาขู่พี่ต้นอ้อคะนักการเมืองอะ ประเด็นซื้อขายวุฒิหรือว่าประเด็นซื้อขายไอ้บัตรเข้าสภาเข้าทำเนียบ
ก็ไปรู้เรื่องของเขามันก็อันตรายหมดเนี่ย แต่กรุงเทพมาอยู่ไม่ได้ต้องกลับบ้านกลับอะไรต่างๆก็ต้องหุบปากหุบอะไรไปกันนั่นเอง
กรุงเทพอยู่ไม่ได้ต้องกลับบ้านคือกลับอีสานเหรอ
ใช่
ฮะ
อืม
แปลว่ายังไงอะหมายถึงว่าเขาต้องกลับไปอยู่อีสานเหรอหลังจากเนี้ย
ใช่มันจะอยู่ยังไงล่ะพูดมากไปก็ลำบาก แค่นั้นชีวิตมันแค่นั้นไม่มีอะไร
อืมเฮ้ยพี่เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะพี่เดย์
ก็นั่นใครจะดูแลเขาล่ะ นะ คนที่เคยสนิทกันเคยอะไรมาก็กระโดดเพื่อนที่เป็นนักข่าวก็โพสต์ด่าเขาทั้งวันเห็นนะ วันละโพสต์สองโพสต์เลยอ่ะดูเพื่อนสนิทเขาอ่ะ
ไม่รู้
เออ
เล่านิดนึงไม่ต้องเล่าทั้งหมด
ไม่มีอะไรเราก็พี่น้องคุยกันเออไม่มีอะไร
เล่ามาหน่อยสิ
นะไม่มีอะไรหรอก
พี่อยู่ safe house ใช่ไหม
นะ
อยู่ safe house ใช่ไหม
ไม่มีอะไรเขาก็คุยไปเขาก็ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจอะไรต่างๆเพราะว่ามันกระแสมันกดดันเขาเยอะไงเห็นวันพุธนี่ก็จะมีคนไปแจ้งความเขาที่คันนายาวไง
มีจะไปแจ้งความที่อีสานด้วยนี่
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาก็รอทีเดียวเลยเนี่ย เออ
ไม่ไม่ใช่แล้วประเด็นคือพี่กับพี่ต้นอ้อเนี่ยรู้จักกันมานานยัง
ก็พอสมควรน่ะพอที่เขาจะไว้วางใจเราได้อะร้องไห้กับเราได้อะใช้ได้ไหม
โอ้เขาบอกเขาโดนรังแกไหมพี่ไม่ถามจริง
ก็ไม่รู้ว่าตามนั้นน่ะเขาก็มันบางสิ่งบางอย่างอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้นั่นก็ไปกลั่นแกล้งเขาอะไรเงี้ยนะรุมเล่นงานเขาอะไรเงี้ยน้องก็ร้องไห้นะ
เขากล้าปฏิเสธเขากล้าพูดจริงๆกับพี่กับพี่ไหมว่าเขาไม่ได้ทำ เขากล้าพูดเต็มปากไหมว่าเขาไม่ได้ทำ
เราไม่เห็นปากเขาที่คุยโทรศัพท์ได้ยิน ตอบเป็นทนายเนี่ยตอบเป็นทนาย อย่างนี้เห็นปากเคยเนี่ยได้พูดได้
เขากล้าพูดไหมว่าเขาไม่ได้ทำอ่ะ
ก็เขาก็พูดอะไรต่างๆเล่าเรื่องไปอะไรต่างๆเราก็ฟังเขาอะไรแค่นี้
เอางี้พี่เห็นใจเขาไหม
เขาเรียกอะไรอ่ะให้กำลังใจอ่ะนะแล้วมันน้องอ่ะนะอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็เป็นน้องผมเวลาเดือดร้อนก็โทรหาผมอ่ะ พิธีกรดังๆก็หลายช่องที่มีปัญหาก็โทรหาผมทุกวัน
ยังขาดรสลินคนเดียวเดี๋ยวรสลินหาเรื่องโทรหาทนายเดชาก่อนพี่คะดูโดนโกงค่ะ มีเพิ่งโดนโกงไปหลักแสนเหมือนกัน
นะโดนโกงไม่ได้โดนขู่ถอดรายการอะไรเงี้ย
ใครขู่ถอดรายการเหรอ
เปล่าไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ฮะ ใครขู่ถอดรายการเหรอ
ไม่ใช่
พี่เดย์เอาอย่างนี้ใช้เวลาในการคุยสายกับพี่อ้อนานไหมเมื่อกี้
ก็นานนานก็มีอะไรก็คุยกันก็เขาเล่าให้ฟังปรับทุกข์อะไรเงี้ยนะไม่มีอะไร
แล้วพี่จะเป็นทนายว่าความให้เขาไหมบอกมาตรงๆเลย
เป็นชายก็พอแล้วอย่าไปเป็นอะไรเยอะเลยเป็นมากแล้วรักษาไม่หายเหมือนมะเร็งอะไรเงี้ยนะ เราอยู่กับโซเชียลมานานแล้วรู้จังหวะจะโคนจะก้าวจะถอยอะไรต่าง ไม่ใช่กระโจนเข้าไปก็เรียบร้อยเลยนะผมอยู่กับโซเชียลมานานนะ รอจังหวะ
เอาอย่างนี้ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เป็นทนายให้เขาถูกไหม
เป็นพี่ชายที่แสนดี รักน้องเสมอ พอไหม
แล้วไม่รักนายแม่ปุ๊กกี้เหรอ
นะ ก็ไม่เคยคุยกับเขาเราไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วพี่ไปรู้จักคุณต้นอ้อได้ไง
โอ้โหรู้จักมานานแล้วอินฟูทุกคนก็ต้องรู้จักมันมีใครไม่รู้จักผมอ่ะในอินฟูอ่ะ
เขาว่าโทรมาปรับทุกข์ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้หลายครั้ง
หลายครั้งด้วยเหรอ แล้วทำไมพี่ถึงหาว่าปุ้ย ลำเอียงอ่ะ
ป่าไม่ได้พูดเลย
เมื่อกี้พี่ยังพูดอยู่เลยหาว่าแบบว่าปุ้ยไปกล่าวหาอะไรเขา
ไม่มีหรอกจะให้เชิญเข้ามารายการนี้ไหมล่ะ
เขาพูดถึงปุ้ยไหมล่ะ
นะ ยังหรอก
ปุ้ยไม่มีนะ
ใจเย็น อะ
ปุ้ยไม่มีนะปุ้ยบอกเลยว่าปุ้ยยินดีให้ทุกคนมาวันนั้นที่นายแม่ปุ๊กกี้มาเพราะว่าเขา
จะบอกข่าวพี่เดชาแล้วครับระวังพิธีกรคนนี้
อะไร คุณปุ้ยเอียงจริงคุณปุ้ยทำอะไรให้ทนายไม่ไว้วางใจวันนี้ข่าวสวุฒิหมอพิษณุโลกอีกแล้วรู้นะว่าทนายคิดอะไรอยู่เชิญมาเลยพี่เดย์ มีคนบอกว่าเชิญมาเลยถ้าเขากล้ามาเขากล้ามาไม่ได้ขนาดโหนกระแสเขายังไม่กล้าออกเลย
ใช่
พี่ต้นอ้อไง
เหรอก็พี่ชายก็ไปก็ต้องไปดิ
จะไปเมื่อไหร่
ก็ต้องแล้วแต่น้องก็สะดวกน้องก็จะไม่สบายใจก็ยังไม่ไปเดี๋ยวก็ไปเองนะ
แล้วเขากล้าออกพร้อมคุณนายแม่ปุ๊กกี้ไหม กล้าออกพร้อมคุณนายแม่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวถามให้นะ
ถ้าเขากล้าจริงอ่ะเขาต้องกล้าออกพร้อมกับคุณนายแม่ปุ๊กกี้ไหม
เหรออ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้
นะ
ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาพี่เดย์เหรอคะพี่เดย์ดื่มไวน์มาเยอะแล้ว <laughs> ให้เวลาพอแล้วดูตาฉ่ำแล้วเนี่ย
แล้วจะคุยอะไรเรื่องวันนี้คุยเรื่องอะไรเนี่ย
พี่ พี่คุณปูมันธนาสวยไหมตัวจริงอะ
ฮะผมรู้จักปูกับหานมา20 กว่าปีนะสนิทกันมากนะปูกับหานเนี่ย
แล้ว เอ้า
สมัยนั้นหานเป็นสกผมกับหานเป็นเพื่อนกันแล้วก็จัดรายการด้วยกันเนี่ยมา20 กว่าปีในคดีเนี่ยที่ทะเลาะกันไม่ว่าลูกหมีไอหานไอปู พี่ประมาณรู้จักกันมาพี่ประมาณเนี่ยรู้จักมา30 กว่าปีทุกคนเนี่ยรู้จักกับผมดีหมดเลยในคดีเนี่ยที่ทะเลาะกันเนี่ย ในวงการบันเทิงรู้จักกันดีหมดเลย
วงการบันเทิง อะไรกันต่อ
เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาแฉอีกเยอะแยะนักร้องดังได้3-4 คนนั้นเนี่ยผมบอกมึงรอก่อนกูเหนื่อยแล้ว
เอาอย่างนี้พี่เดย์รับว่าความให้พี่ต้นอ้อใช่ไหม
ยังเราเป็นแค่พี่ชาย
ให้คำปรึกษาอะไรเขาไปบ้างเอาเฉพาะที่เปิดเผยได้
บาร์เทอร์ก็ไม่มีอะไร นักข่าวก็ถามเนี่ยทั้งวันทุกช่องเนี่ยนะ